ใครอยากกินทุเรียนต้นที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะครับอ่ะเราก็มีให้นะครับนี่อันนี้ก็คือต้นที่อายุเยอะหน่อยเปลือกก็จะบางนะครับลูกกำลังกินเลยครับเนื้อพูทั้งนั้นเลยครับต้นนี้ยังเป็นร้อยลูกอยู่เลยครับมาเข้ามาดูต้นนี้ครับ
ถ้าใครได้ทานนี่อร่อยแน่นอนเพราะว่าอายุสิบกว่าปีเลยนะคะ
ครับสิบสี่ปีแล้วครับต้นนี้ยังไม่ได้ตัดไปเลยมั้งครับเนี่ยต้นนี้อ่ะดูครับเผื่อใครอยากจะเหมาต้นครับผมเผื่อใครสนใจนะครับอยากจะได้ทุเรียนแบบนี้ไปทานนะครับ
กิโลเท่าไหร่นะพี่ณัฐ
โอ้ อ่าร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้
ค่ะ
ครับผมถ้ารูปไม่สวยก็ลงมาอีกครับผมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูการจัดการดูแลสวนทุเรียนของผมนะครับในช่วงที่ทุเรียนฝนตกมีลูกมีใบอ่อนแตกทำอย่างไรนะครับจริงๆแล้วนะครับบริเวณสวนนะครับชุ่มชื้นแบบนี้ไม่เหมาะกับทุเรียนมีลูกนะครับจะต้องมีการตัดหญ้าออกนะครับแต่เนื่องด้วยเราทำไม่ทันนะครับตอนนี้ทุเรียนของเราก็กำลังจะได้ตัดขายแล้วนะครับอันนี้ก็มีลูกค้าจองไว้นะครับโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านใดสนใจสั่งได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหมอนทองจากสวนเรานะครับผมอันนี้ก็อีกประมาณสิบ สิบ สิบวันนะครับเดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามาเอานะครับผมลูกค้าอยากจะมาตัดที่สวนนะครับแต่เจ้านี้ตัดเยอะนะครับเลยพามานะครับใครที่ตัดห้าลูกสิบลูกคงไม่มีเวลาพามาต้องดูที่หน้าร้านนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับก็มีการพ่นยาเชื้อราบ้างนะครับเพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันรวมทั้งยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยนะครับก็ใส่ไปบ้างนะครับปะปลายนะครับผมยาฆ่าแมลงที่เราใช้ตอนนี้นะครับก็เป็นไทอามีท็อกแซมนะครับอะบาเมกตินนะครับยาเชื้อราก็จะเป็นพวกฟังกูลานคาเบนดาซิมนะครับที่ฉีดใบนะครับแต่เราไม่ฉีดไปที่ผลทุเรียนนะครับเพราะว่าทุเรียนเราจะตัดเพื่อจำหน่ายแล้วนะครับผมปีนี้เอาไม้ค้ำไว้ก็ถือว่าได้ผลนะครับไม่มีลูกทุเรียนหักโค่นกิ่งอะไรลงมานะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับลมแรงมากนะครับปีนี้หญ้านะครับมันขึ้นไวมากเพิ่งตัดไปไม่กี่วันมันขึ้นมาอีกแล้วครับก็เลยทำให้เราเพิ่มต้องเพิ่มต้นทุนในการทำงานนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ตัดแล้วทุเรียนเราก็ลูกไม่ใหญ่นะครับปีนี้ถ้าใครอยากชิมนะครับหมอนทองลูกหนึ่งก็สองโลสามโลสี่โลห้าโลนะครับมีทุกไซส์เลยครับเปลือกบางๆนะครับผมหรือใครอยากได้ลูกใหญ่ๆแบบนี้ก็มีนะครับลูกใหญ่ๆยักษ์ๆพูเต็งๆนะครับก็เป็นทุเรียนต้นที่กิ่งหักนะครับลูกโตมากเลยครับนี่ผลผลิตจากอินทรีย์เคมีนะครับของสิงโตน้ำเงินนะครับนี่ลูกสวยอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าลูกพูเต็มไปหมดเลยครับผมตอนนี้ฝนตกเยอะนะครับเราก็เลยยังไม่ตัดทุเรียนนะครับอาจจะรอให้ฝนทิ้งช่วงนิดนึงครับส่วนใครที่อยากได้ลูกเล็กๆนะครับมาทางนี้ครับลูกเล็กแบบนี้นะครับโลนึงก็ขายร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบนะครับผม ตอนนี้มีแต่พันหมอนทองอย่างเดียวนะครับน้ำดำกับมูซันคิงไม่ต้องถามนะครับตอนนี้ แย่งกันหมดเกลี้ยงครับผม <laughs> ไม่เหลือเลยอันนี้ก็คือขวัญถุงลูกสุดท้ายนะครับผมลูกนี้นะครับ เดี๋ยวลูกนี้จะเก็บไว้ให้ ตัวเองครับตัวเองยังไม่เคยกินลูกใหญ่ๆเสมอๆอย่างนี้เลย เขาบอกว่าลูกใหญ่มูซันคิงอร่อยน้อยกว่าลูกเล็กนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้กินเองลูกนี้ใช้แบบนี้นะครับรสชาติ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันตอน ตัดนะครับเพราะว่าฝนเยอะตกทุกวัน กลางวันไม่ตกก็ตกกลางคืนไม่หยุดเลยนะครับเนี่ยลูกของเขาครับผม ใครอยากได้ทุเรียนหมอนทองที่อร่อยอร่อย วิธีการดูแลช่วงนี้เราก็ห่างปุ๋ยแล้วนะครับเพราะว่าใกล้เก็บแล้วเราไม่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ยาเคมีที่ผลเราเลิกฉีดแล้วนะครับเราจะฉีดไว้เฉพาะต้นไหนที่มีใบอ่อนรักษาใบอ่อนไว้บ้างแค่นั้นนะครับปะปลายไม่เน้นการฉีดยาแล้วครับผม น้ำเราก็เลิกลดเลย ลืมน้ำเลยครับช่วงนี้ช่วงนี้อยากได้คนตัดหญ้านะครับไม่มีแรงงาน ตัดหญ้าครับ และช่วงนี้ก็ไม่อยากฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพราะว่าผลทุเรียนก็ยังมีอยู่ที่ต้นนะครับผมปีนี้นะครับใช้เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ของสิงโตน้ำเงินนะครับรู้สึกว่า ดินดีขึ้นนะครับหญ้าเขียวขจีต้นไม้ต้นทุเรียนนะครับใบเขียวใบหนานะครับผม การเจริญเติบโตก็ต่อเนื่องลำต้นนะครับน้อยมากนะครับที่จะมีเชื้อราที่จะมีโรคที่จะเป็นท่อน้ำแตกนะครับไม่ค่อยมีเลยถือว่า ลดต้นทุนไปได้เยอะแล้วก็ไม่ไม่ปวดหัวกับการต้องมาแก้ปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นที่เคยตายไปนะครับน้ำแฉะแล้วเราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นต้นที่เราตัดผลผลิตออกไปแล้วนะครับก็จะเหลือบางๆให้เห็นบ้างนะครับอันนี้ก็มีรอยตัดไปเหมือนกันครับเนี่ยเด็กภาพบันไดตัดไปแล้ว เขาก็เล็มตัดไปนะครับเพราะว่าในต้นเดียวกันของเราจะเป็นสองรุ่นนะครับรุ่นแรกเราก็ได้เลือกเคาะตัดไปแล้วครับก็จะเหลือรุ่นหลังนะครับผมส่วนใครที่อยากจะมาตัดเองในสวนนะครับถ้าเรามีเวลาจะพามาตัดนะครับสักสามสี่สิบลูกนะครับนี่ครับลูกสวยๆแบบนี้เลยครับผม ตัดกันเป็นต้นไปเลยก็ได้นะครับผม ครับ เบอร์โทรของผมนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งอันนี้ก็ยังมีนะครับนี่ก็ยังตัดไม่หมดนะครับอันนี้เขาก็เล็มไปบางส่วนนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่ายาจะเยอะนะครับที่นี่ยาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะธรรมชาติเลยนะครับผม แต่มีแต่หมอนทองนะครับใครอยากกินทุเรียนต้นที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะครับอ่ะเราก็มีให้นะครับนี่อันนี้ก็คือต้นที่ อายุเยอะหน่อยเปลือกก็จะบางนะครับแต่ของเราต้นสาวๆนะครับ หกเจ็ด ปีก็เปลือกไม่หนานะครับเปลือกบางทั้งหมดเลยนี่ครับผม
อายุยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะคะทุเรียน
ครับเนี่ยลูกกำลังกินเลยครับเนื้อพูทั้งนั้นเลยครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับอยู่โน่น เปลือกบางๆสวยๆแบบนี้ก็ยังมีให้เลือกครับนี่ครับโอ้โหต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดไปเลยมั้งครับเนี่ยต้นนี้อ่ะดูครับเผื่อใครอยากจะเหมาต้นครับผม นี่ใครอยากมาแอปว่าเป็นของตัวเองถ่ายไปอวดเพื่อนๆนะครับเชิญเลยครับผม นี่แบบนี้ก็มีครับผม อ่ะและนี่ต้นใหญ่อีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้ยังเป็นร้อยลูกอยู่เลยครับมาเข้ามาดูต้นนี้ครับ เปลือกบางเฉียบนะครับ ลูกไม่ใหญ่มากครับวันนี้ไว้เยอะเกินไปหน่อย
ต้นนี้ถ้าใครได้ทานนี่อร่อยแน่นอนเพราะว่าอายุสิบกว่าปีเลยนะคะ
ครับสิบสี่ปีแล้วครับตัดไปแล้วประมาณสักสามสิบมั้งยี่สิบมั้ง
ค่ะ
มีรุ่นแรกมีหลงอยู่รุ่นแรกลูกใหญ่ๆตัดไปแล้วครับ อันนี้ก็เหลือแต่รุ่นหลังครับเนี่ยลูกยังสองโลครึ่งสามโลอยู่เลยครับ
มาเหมาได้นะคะเหมายกต้นเลย
เผื่อใครจะไปฝากญาติฝาก ผู้มีพระคุณ ฝากเจ้านายนะครับผม
ค่ะ
แต่ต้องโทรล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ริมรั้วชายรั้วนะครับ ก็จะมีร่มเงาเยอะหน่อยนะครับ อ่ามาดูกันนี่ลูกนะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับนี่ครับป้อมๆนะครับเป็นทรงฟักทองเลยครับเนี่ยประมาณนี้ครับสามโลสี่โลนะครับผมกำลังกินเลยครับ ทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนสาวนะครับอันนี้เป็นทุเรียนที่เป็นให้ผลผลิตปีแรกนะครับอายุสี่ปีนะครับอันนี้เป็นทุเรียนปีแรกครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ๆครับทางด้านนี้ยังมีครับสิบสาม สิบสี่ปีนะครับ นี่ครับผม ก็มีนะครับ นี่แบบนี้เลยครับผมโอ้โหค้ำจนไม้เป็นราวไปหมดเลยครับ ทุเรียนลูกใหญ่นะครับข้อดีของเขาก็คือจะเปลือกบางนะครับ อ่าต้นแก่นะครับเปลือกจะบางไม่ใช่ลูกใหญ่เปลือกบางนะส่วนมากทุเรียนลูกใหญ่ถ้าเป็นต้นสาวเปลือกจะหนานะครับผมแต่ถ้าเป็นต้นแก่เปลือกไม่หนานะครับลมเอาลงมาทั้งกิ่งเลยไม่ได้มาดู ครับสิบวันที่ผ่านมาผมไม่ได้มาดูเลยนะครับอันนี้ก็ร่วงลงมาจนหลุดหมดแล้วครับเนี่ย ยังไม่แก่เลยครับอันนี้ สียังขาวอยู่ครับ อันนี้ต้องอยู่ประมาณสักสามอาทิตย์ครับเผื่อใครสนใจนะครับอยากจะได้ทุเรียนแบบนี้ไปทานนะครับ
กิโลเท่าไหร่นะพี่ณัฐ
โอ้ อ่าร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้
ค่ะ
ครับผมถ้ารูปไม่สวยก็ลงมาอีกครับผม
ตาม
แล้วแต่ขนาดของผลเลย
ค่ะ
ครับ ที่ผมบอกว่าทุเรียนเป็นง่ามนะครับค่อนข้างจะต้องทำละเอียดนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าลมพัดแรงเขาพร้อมที่จะฉีกนะครับเราก็จะทำการรัดเป็นเปาะเป็นเปาะไว้นะครับด้วยสแลนนะครับหรือบางคนก็จะใช้ล้อยางเมื่อก่อนผมใช้เชือกรัดแล้วมันเป็นรอยครับเนี่ยนี่เราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้สแลนสแลนนี่เหนียวนะครับอยู่ประมาณห้าปีก็ไม่ขาดนะครับ ครับดูการติดผลของเขานะครับก็สามารถออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลย บางคนก็ อ่า จริงๆก็ควรจะตัดเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กๆนะครับไม่ให้เขาโตให้เขาเป็นต้นเดียวเขาจะได้ไม่ฉีกหักฉีกขาดบริเวณนี้เวลาลมพัดนะครับ
ตอนนี้ก็คือไม่ตัดแล้วต้องรัดเอาอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับตอนนี้ตัดก็เสียดายครับแต่จริงๆถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้นะครับถ้าถ้าไม่เสียดาย
ค่ะ เขาก็ยังเป็นผล
ครับ เพราะเราเลี้ยงมาตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่าลูกก็ยังติดได้ดีอยู่นะครับแต่ก็ถ้าเทียบกับต้นที่ได้แสงได้แดดเต็มที่ต้นไหนที่ได้แสงได้แดดได้อากาศเต็มที่นะครับเขาก็จะมีลูกที่ดกกว่านี้นะครับลองสังเกตดูครับผม
อันนี้อยู่ริม
ใช่อยู่ริมที่ริมกับของคนอื่นนะครับซึ่งไม้ของเราโตช้ากว่าก็ปลูกที่หลังเขาก็
ฝั่ง
ถูกร่มเงาคุมนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนนะครับควรจะอยู่ห่างจากร่มเงา ชายพื้นที่อื่นอย่างน้อยนะครับประมาณสิบเมตรนะครับผม ในกรณีที่เป็นสวนนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเป็นไรถ้าร่มเงาไม่ได้สูงมากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้ร่มเงานะครับระดับสิบสองเมตรสิบสามเมตรนะครับมันสูงมาก ครับ ครับคลิปนี้ใครอยากปลูกทุเรียนนะครับที่ทำยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับโทรมาสอบถามเราได้นะครับเดี๋ยวเราแนะนำให้เบอร์โทรของผมก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับ ทุเรียนของเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ลูกสวยๆนะครับลูกไม่สวยเราก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะครับนี่ เพราะว่าไอ้คู่นี้มันแย่งอาหารหมดนะครับแบบนี้เราก็มี ครับอันนี้ก็ เป็นลูกครั้งที่สองครับเพิ่งเริ่มสอนเป็นเพราะต้นนี้เขาโตไม่ทันเพื่อนนะครับ นี่ก็ลูกก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม ครับคลิปนี้ผมก็มีสิ่งที่จะบอกมาแนะนำเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ